ไปซ่อมมาหลายที่ก็ไม่จบครับ ก็เลยจอดทิ้งเลย สวัสดีครับ Versus Bosch Car Service ครับ วันนี้เราก็มีอาการแปลกๆ มาให้ลูกค้าดูครับ ของตัว Tiger D4D ครับ คันนี้ขับเครื่องจะดับกลางอากาศครับ แต่ว่าพอสตาร์ทอีกครั้งนึงเนี่ยก็ขับได้สักประมาณ 4-5 กิโลก็จะดับอีก เวลาขับก็คือต้องขับไปสตาร์ทไปขับไปสตาร์ทไปครับ จนลูกค้าเบื่อเลยจอดทิ้งครับ แล้วไปซ่อมมาหลายที่ก็ไม่จบครับ ก็เลยจอดทิ้งเลย คันนี้ก็เข้ามาที่เราครับ เข้ามาปรึกษาลูกค้าเนี่ยครับไปทำหัวฉีดมาแล้ว แล้วทีนี้ก็คิดว่าคงไม่ใช่ที่หัวฉีดแน่นอน แต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเป็นที่หัวฉีด ก็ได้คุยกับลูกค้าเพื่อที่จะถอดหัวฉีดออกมาตรวจเช็ค ก็เป็นไปตามที่คาดครับ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของหัวฉีด เป็นปัญหาทั้ง 4 หัวเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขหัวฉีดครับ ซ่อมเสร็จแล้ว รอประกอบครับ ก็เดี๋ยวก็จะนำรถไปลองแล้วครับ เดี๋ยวเรามาออกตัวกันที่เกียร์หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาออกตัวกันที่เกียร์หนึ่งครับ